สวัสดีครับ อยู่ในช่อง Patio Channel นะครับ คลิปนี้อยู่ใน map King Legacy นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสคริปต์ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่ก่อนไปรับชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ มาเริ่มที่แท็บเมนูแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าว่าตัวละครเราจะอยู่ตรงไหนของศัตรูนะครับ ด้านหลังด้านบนนะครับ หรือด้านล่างนะครับ เราก็เลือกด้านบนนะครับ แล้วก็อันนี้จะใช้หมัดหรือใช้ดาบนะครับ อ่า แล้วก็ระยะ อันนี้เซตไว้ที่แปดนะครับ ถ้าใครว่าใกล้ไปก็เพิ่มเป็นเก้าเป็นสิบได้นะครับ แต่ถ้าห่างเกินก็จะตีไม่โดนนะครับ แล้วเราก็ทำการเปิดหาคีย์ไว้ ส่วน skill ถ้าใครต้องการใช้ก็มาติ๊ก on ตรงนี้ได้นะครับ ก็จะใช้ skill ด้วยนะครับ แท็บต่อมานะครับ ก็จะเป็นการฟาร์มเลเวลนะครับ ก็ให้เราเลือก auto farm level ได้เลยนะครับ ก็จะฟาร์ม quest ตามเลเวลอัตโนมัตินะครับ หรือถ้าใครต้องการเลือกฟาร์มเฉพาะตัว monster เฉพาะตัวที่ต้องการนะครับ ก็ให้มาเลือกด้านนี้ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็สมมติอันนี้นะครับ แล้วก็เลือก Auto Farm Select นะครับ เดี๋ยวเราฟาร์มตัวนี้ให้เสร็จ อ่านะครับ ถ้าเราเปลี่ยนไปอันนี้ มันก็จะไปฟาร์มตัวที่เราเลือกไว้นะครับ แท็บต่อมานะครับ ก็เป็นการฟาร์ม item จากบอสต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับ ก็มีฟาร์มเจ้า ฟาร์ม Hydra ต่างๆ หรือจะทั้งคู่นะครับ ก็เลือกแล้วก็เปิด auto นะครับ หรือถ้าใครจะย้ายเพื่อหาในการฟาร์มก็ได้นะครับ เปิดอันนี้นะครับ แล้วก็เลือกอันนี้ถ้าถ้าได้ผลอ่า legendary แล้ว legendary แล้วนะครับ ก็ให้หยุดฟาร์มนะครับ อันนี้ก็ฟาร์มเรือฟาร์มสมบัติอะไรพวกนี้นะครับ ก็อยู่ตรงนี้ ด้านล่างมีให้เลือกอีกนะครับ แท็บต่อมาก็เหมือนกันนะครับอ่าอ่าไคโดรอเบตต่างๆ พวกนี้นะครับ คริสตัลน้ำแข็ง แมกมาพวกนี้นะครับ auto farm ก็มาเปิดใช้งานได้นะครับ ถ้าบอสเกิดนะครับ แท็บต่อมานะครับ เป็นการ teleport ต่างๆนะครับ ก็ไปโลกสองนะครับ ต่างๆคลิกในการ teleport หรือจะไปตามเกาะก็ได้นะครับ แล้วก็เนี่ยถ้ามี Hydra เกิดหรืออะไรเกาะพวกนี้ก็จะมีโชว์สถานะนะครับ ก็สามารถคลิก teleport ไปได้เลยนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ แท็บต่อมานะครับก็เป็นเกี่ยวกับตัวละครนะครับ อัพ status อัตโนมัตินะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะอัพให้เราที่เราเลือกนะครับ ตามที่เราเลือก แล้วก็ เดินเร็วกระโดดสูงอะไรพวกนี้นะครับ แต่ต่อมาอื่นๆนะครับก็ เป็น rejoin server ใหม่นะครับ ย้ายเซิร์ฟต่างๆ แล้วก็มีอันนี้นะครับ ดึงผลนะครับ ถ้ามีผล drop ใน map นะครับ มันก็จะดึงมาหาเราทั้งหมดนะครับ สุดท้ายนะครับก็เป็นการลงดันนะครับ เราก็สามารถเลือกระดับความยากง่ายได้นะครับ อ่าแล้วกด Auto Dungeon เลยครับ อันนี้นะครับเมื่ออยู่ใน dungeon นะครับ เราก็เปิด auto dungeon อันเดียวนะครับ ก็จะทำการฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีอะไรสงสัยนะครับ หรืออยากให้ทำคลิปอะไรก็มาคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ